สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวรรณ วงษ์สุวรรณ รหัส 614701082 หมู่เรียนที่ 61/68 ค่ะ จะมาพูดนวัตกรรม การเก็บข้อมูลการทำงานล่วงเวลานะคะ หรือ OT นะคะ แบบเดิมนะคะ ในการเก็บข้อมูลการทำงานล่วงเวลาของพนักงานแต่ละคนจะเก็บใส่กระดาษ A4 นะคะ ซึ่งมีรายละเอียดคือ 1. ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น 2. ระบุวันเวลา เดือนปีนะคะ 3. ระบุเวลาเริ่มทำงานและเลิกทำงานนะคะ 4. ระบุกับงานที่ทำ 5. ระบุฝ่าย 6. ลายเซ็นหัวหน้าหรือผู้ขออนุมัติค่ะ ซึ่งการเขียนแบบนี้ไม่สามารถทราบได้ว่าภายใน 1 เดือนพนักงานแต่ละคนทำงาน OT ได้กี่ชั่วโมง ถ้าจะเช็คต้องเอาใบ OT ก่อนหน้านั้นออกมาเช็คทำให้เสียเวลานะคะ แบบใหม่จึงได้คิดค้นนวัตกรรมโดยพัฒนาการกรอกรายละเอียดข้อมูลของการทำ OT ลงในโปรแกรม Excel ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา มีความรวดเร็วในการหาข้อมูล ซึ่งมีการลงเวลาการทำงานล่วงเวลานะคะ ของพนักงานทุกวัน โดยแบ่งเป็นฝ่ายและสามารถตรวจสอบได้ว่าพนักงานแต่ละคนทำ OT โดยสามารถทำค้นหาการทำ OT ของพนักงานได้จากการพิมพ์ชื่อของพนักงานคนนั้นค่ะ